สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาจัดสเปคคอมสุดคุ้มกันเลยนะครับกับงบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยสามารถได้ CPU ไอ ห้า Gen สิบสอง ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ แล้วก็การ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ ตัวแปดกิกนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ มันจะมีตัวแปดกิกกับตัวสิบสองกิกนะครับแต่ความแรงเนี่ยบอกเลยว่าต่างกับตัวสิบสองกิกแค่หลักหน่วยนะผมในส่วนของการเล่นเกมนะครับเนี่ยครับงบไม่เกิน สามหมื่น เล่น FiveM ได้นะนะครับเล่น FiveM ปรับ Very High นะผม frame rate เป็นร้อยเลยตอนนี้คนในประเทศอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบคนนะครับปรับที่ Full เอช ดี frame rate ก็อยู่ หลักร้อยเฟรมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการ ตั้งค่ากันนะครับ Advanced Graphic ครับ Full เอช ดี ส่วนกราฟิกนะตามนี้เลย เอ็ม เอส เอ เอ ผมเปิด เอ็กซ์ สอง ด้วยนะครับ เพื่อภาพที่สวยงามละมุนมากยิ่งขึ้น อ่ะ เผื่อใครแบบอยากเห็นพลังดิบนะเผื่อใครเอ้ยมันจะเป็นที่จะต้องแบบภาพนวลก็ได้ขอ frame rate สูงๆโอเคครับจัดให้อ่ะไปครับเดี๋ยวเราลองเดินเล่นตอนนี้ครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเฟรม ตรงนี้ก็คน เยอะ พอสมควรนะผมน่าจะจะอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบคนนะครับ frame rate ทำได้ก็ประมาณสามสิบเฟรมเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบเฟรม นะครับจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนะที่ความละเอียด Full เอช ดี อันนี้คือมุมมองกว้างๆเลยนะครับ คนเยอะพอสมควรนะครับกาลาส้ม อ่ะถามว่า ทู เค ได้ไหม ทู เค ก็สบายครับ ทู เค จะ frame rate เหลือประมาณสองอ่าร้อยต้นๆนะครับประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับอ่ะอันนี้คือ Full เอช ดี นะครับ frame rate คนเยอะๆก็จะอยู่ประมาณช่วงร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมนะครับแต่ถ้าคนเยอะทำ story ก็อาจจะต่ำกว่าร้อยนะครับแต่ก็ไม่น่าต่ำกว่าหกสิบเฟรมถ้าคนไม่ได้แบบเยอะจริงๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับที่ ทู เค ให้ดู นะครับว่า ทู เค จะได้ประมาณไหนบอกเลยว่าถ้า ทู เค ลื่น Full เอช ดี นี่คือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ไป อาจจะต้องรีเกมอีกหนึ่งทีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเกมมันไม่ยอมปรับให้อะถ้าปรับ ทู เค ได้ frame rate มันจะลดเหลือว่าหนึ่งร้อยต้นๆนะครับถ้าปรับ ทู เค แล้วตัวเกมมัน ไม่ยอมปรับให้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องออกเกมนะครับอ่ะตอนนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมนะครับมามาลองกับ ทู เค กัน ปึ๊บ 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 อ่ะโอเคครับตัวเกมปรับได้แล้ว จากหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเฟรมนะครับก็ถือว่ายังได้อยู่ครับผมลื่นไหลมาก ตอนนี้คนบริเวณนี้ ก็อยู่ไม่ต่างจากตอนปรับ Full เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าปรับ ทู เค ได้สบายครับผมที่ความละเอียด Full ทู เค นะครับ อ่ะสงสัยดึกแล้วเนี่ยผมเริ่มเบลอเนี่ย นี่ครับเล่น ทู เค ได้ลื่นๆเลย ต่อมุมมองกว้างๆให้ดูเลยนะครับนี่ เฮ้ย พูดถึงใครวะเขาช่างรอเราเนี่ย นี่ครับ frame rate ก็อยู่ที่หลักร้อยเฟรมนิ่งๆเลยครับ การ์ดจอก็ทำงานประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คนไม่เยอะ frame rate ก็จะค่อนข้างพุ่งหน่อยผม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม แต่พอหันมาตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมต้นๆนะครับโดยรวมแล้วก็ เล่นได้สบายบือนะครับนี่ ถ้า ทู เค frame rate เป็นร้อยขนาดนี้นะครับ Full เอช ดี นี่คือไม่ต้องสืบครับได้สบาย เผื่อใครแบบเฮ้ยผมมีจอ ทู เค อยู่ผม มี แนวทางที่จะซื้อจอ ทู เค ในอนาคตสเปคนี้เล่นได้ไหมนี่ครับอย่างที่เห็นเลย วัยรุ่นวัยรุ่น เอ้ย ตรงนี้ตรงนี้หน้าหน้าแอคด้วยจังเลย ขอแอคด้วยคนดี เผื่อได้ทำปกคลิปมา ขอมีส่วนร่วมขอมีส่วนร่วมหน่อย แล้วโหมดนั่งผมอยู่ไหนวะโหมดนั่ง โหมดนั่งผมอยู่ไหนวะ หายไปไหนแล้วโหมดนั่ง ปุ๊บอ๋อนี่ไง เออเจอแล้วเจอแล้ว นี่ แอคอาร์ตแอคอาร์ต นี่ครับ ทู เค ลื่นหัวแตกนะครับถ้าใครจะไปเล่นการันตีโดย adpok อย่างแน่นอน คนในประเทศก็สามร้อยกว่าคนนะครับ เล่นได้สบายครับผม ทู เค หนึ่งร้อย เฟรมหรือว่าถ้าคนตรงเนี้ยเยอะกว่านี้อาจจะเหลือสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ แต่ดูรวมแล้วก็คือเล่นลื่นหัวแตกอย่างแน่นอนครับผม เฮ้ยมุมนี้มันหล่อเว้ย นี่วัยรุ่น FiveM ของจริง หามุมก่อน หามุมถ่ายรูปก่อน เออ ได้อยู่นะมุมนี้ได้อยู่นะ รอทุกคนรอทุกคน ตรงนี้ไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตรงนู้นดีกว่า ปึ๊บ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  ขอนั่งแอคด้วยคนครับพี่ มุมนี้ได้ไม่ได้ว่ะมันต้องหันหันมุมนี้เฮ้ยมุมนี้พี่แม่งเท่ว่ะ เออตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้ก็ จบแล้วนะครับผมการรีวิวเครื่องตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังหาหามุมถ่ายปกคลิปอยู่นะครับ ถึงไง ลื่นหัวแตกนะครับผมลื่นหัวแตก แม่งไม่โฟกัสกูเลย กูต้องไปนั่งข้างล่างมาเนี่ยหรือยังไง นี่ครับ ประมาณนี้เลย นะ ใครจะเล่น FiveM ทู เค สเปคนี้ ถ้าใครอยากได้แบบ ซี พี ยู แรงๆนะครับ ใช้งานยาวๆในอนาคต นะ สเปคนี้ไม่ผิดหวังนะครับ จะเล่น FiveM หรือว่าจะ stream ตัดต่อวิดีโอเร็วๆ ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ เปิดบงเปิดบอทได้หมดนะครับ อนาคตอัปเกรดการ์ดจอได้ ยาวๆนะครับ สเปคที่ adpok เนี่ยประกอบนะผมก็เป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกันตั้งแต่
เฮ้ยตรงเนี้ยใครห้าวไว้อยากเปิดวะ
เฮ้ย เอาวะ มาจากไหนวะ
มาเลยครับ
โคตรว่ะไม่มาจากไหนวะ
เหม็นวะเหม็นเหม็นเหม็นไม่อาบน้ำ
โอ้อยากเปิดเฉย
หมายถึงพี่นั่นแหละก่อน
ห้าวจริงว่ะ นี่ครับ แล้วก็มีประกันสุดพรีเมียมนะครับถ้า
ไม่เหม็นพี่นะเหม็นแล้ว
ของมีปัญหาภายใน
ครับ
สิบสี่
กา
วันผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีของให้ใช้งานแล้วเราเคมีทีมงานในที support ด้วยนะครับ
เรื่องข้าวอีก เชื่อเชื่อเชื่อไม่ทำไม่ทำ
อุตส่าห์มี อุตส่าห์มีสาวมาเฮ้ย
แอดถัง
เอ้า ไปไหนแล้ว มานี่มานี่มานี่ โอ้โห มาข้างๆก็ไม่ได้ อ่ะ โอเคผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล่นได้สบายครับผม